Я видела на
Гуччи, Луи, Прада, все, что сучкам надо, надо. Все текут от марок, тачек, пачек, бабок, бабок. Похуй сколько стоит, главное, что скажут. Это, сука, больше денег, много денег не бывает. Моя жизнь, держись, твоя жизнь, Париж. Слушай это все, помни это движ, помни это движ. Помни это движ, помни это движ. Детка, ты со мной летишь.
นี่ก็ ระหว่างรอยกเกียร์ก็แวะมาดูคันนี้หน่อย นี่ ประมาณนี้ คันนี้เขาบอกทำทำไปเท่าไหร่นะพี่แสนกว่าบาท
เบ็ดเสร็จน่าจะประมาณนั้นครับ
แสนกว่าบาท มีทำสีเนาะ
ใช่
สีจัดทรง สลูป สลูปใช้ได้หมด อันนี้กระดกได้ปะครับ
ได้ครับ
อืมกระดกได้ อย่างเท่ โอ้โห โคตรสุด รถดูแบบทรงดีมาก นี่หน้า หน้าสปรินท์ หน้าสปรินท์กระจังคาลิป
อ๋ออะไรที่เรียกวะ นี่
เครื่อง อันนี้เครื่องอะไรครับ ห้า เอ สี่ เอ
เอฟ อี ครับ P A F E
สี่เอ เอฟ อี เดิมๆเลยป่ะครับ
ใช่ครับ ก็มีเกียร์ สี่ เอ จี ลูกหนึ่ง สี่แปดห้า
อ๋อหัวฉีด J มันต้องจูนไหมพี่ถ้าใส่หัวฉีด J หรือว่าใส่ได้เลย
ใส่ได้เลยครับ
แล้วก็เติม อี แปดห้า ได้เลยมันแรงขึ้นเยอะไหมพี่
ใช่ แรงขึ้นเยอะไหมเหรอ
ครับ
ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะ
อ๋อต้องลอง
ใช่ต้องลอง
แล้วเกียร์ สี่ เอ จี กับเกียร์เดิมเนี่ยมันมันต่างกันเยอะไหมพี่
อัตราทดต่างกันครับ มันจะตืดกว่า
ก็ เร็วกว่าขึ้นเร็วกว่าอืมเพราะเนี่ยรถรถน้องผมอ่ะ
ใช่ขึ้นเร็วกว่า
ตอนแรกก็จะใส่ สี่ เอ จี แต่งบไม่พอไง ก็เลยเอาสี่เอไปก่อน
ไม่ครับพี่
นี่ล้ออะไรอ่ะพี่
บี บี เอส ครับ บี เอฟ
B
วัน ครับ
บี พี เอส B ลาย บี เอฟ วัน
ว่างแปดออฟสิบ
อืม ฟางแปดออฟสิบ นี่สวยมากเลยนะ ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูกัน นี่ก็เป็นรถของพี่ที่อู่นี้นะ นี่ก็มี ท้ายเมกาด้วย ไฟท้ายเมกา มันจะไม่เหมือนของไทยตรงมันเป็นสีแดงล้วน อืม นี่ อันนี้ อันนี้โช้คอะไรอ่ะพี่
โช้คจิกครับ
อ๋อจริง เป็นสตัดปรับเกลียว อืม ก็ว่าทรง มาอย่างนี้ได้ โคตรคูล นี่ดูล้อดูล้อ
ตอนแรกอะพอจะมีบาร์เล่
หนึ่งแปดห้าสี่ห้า นะ นี่ครับไปดูข้างใน อ๋อเบาะเลวินใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เบาะเลวิน แต่งไม่เยอะ แต่สวย ดูท่อดูท่อ เสียงสตาร์ตตอนแรกผมนึกว่ายี่สิบวาล์ว แต่เป็น สี่ เอ นะ พอใส่ท่อน่าจะท่อใบใหญ่ นี่ดูภายใน ไม้ยาวเจ็ดหลุม เบาะเบาะเลวินสวยมากเลย เบาะเลวินก็จะไม่เหมือนเบาะ จี ที ไอ ธรรมดานะครับ ลายไม่เหมือนกันแล้วก็คนละสี
เตี้ยกว่าด้วย
เตี้ยกว่าด้วยใช่ไหมครับ
เตี้ยกว่าตาแดงญี่ปุ่น
อ๋อ นี่มีกระจกชาแดงด้วย แล้วบานหน้าครับเป็น
บานหน้าไม่ใช่
บานหน้าเป็นของไทย
หายาก บานหน้าหายาก
โอ้โหชาแดง
ตาแดงหมดเลย
หลังก็ชาแดงอ๋อ
ใช่
ปกติโดเรมอนมันจะไม่มีไอ้ไอ้ไอ้ไล่ฝ้า
มันจะมีเฉพาะตัวที่เป็นตัวท็อป
อ๋อ ตัวท็อป
แต่อันนี้ติดมาจากญี่ปุ่น กันแดดของเขา
ขับตรงนี้ก็ ยอดแล้วครับ สวยมาก ขอฟังเสียงหน่อยได้ไหมพี่ นี่ เสียงอย่างนุ่ม เสียงอย่างนุ่ม นี่ใช้ได้หมดนะ นี่ ผมเพิ่งเห็นมีเบรกด้วย เบรกนี้เบรกอะไรครับ อ๋อ อ๋อ เบรกเดิมซ้อนร่องก็สวยดี เป็นอีกตัวเลือก ประหยัดงบ อืม นี่ เสียงโคตรเรา เสียงโคตรเรา โคตรเอาอะพี่
ก็นอกทั้งเส้นครับ
<laughs> อืม
ไออาร์
เสียงกลองดูดสดนี่มันโหดจริงๆ กลองเปลือยกลองเปลือย นี่ นี่เลย ก็เครื่องเดิมหมด
ใช่มีเกียร์ด้วย
เท่ ชุดหน้านี้ก็เป็นชุดหน้าสปรินใช่ไหมครับ แล้วก็เปลี่ยนกระจังเอา
ใช่
โดนโดนมาแพงไหมพี่ชุดนี้
หน้าก็น่าหมื่นกว่าบาท
มือกระบาท อืม นี่มือกระบาท ยังไม่รวมค่าทำสีกับค่าใส่นะครับ ต้องแยกต่างหากด้วย แต่จัดว่าสวยมาก แล้วก็ไม่ค่อยเห็นคนใส่เลยนะครับ กระจังหน้าคาลิปอ่ะ ส่วนมากจะเป็นพวกกระจังหน้าเดิมของมัน หายากอยู่ สวยมาก เนี่ยคันนี้ผมเห็นตั้งแต่ในกลุ่มโดเรมอนแล้ว ผมเห็นแบบผมต้องหยุดดูอ่ะ <laughs> โหจัดตรงแบบสุดสวยจริงคันนี้ โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ขอบคุณมากเลยครับผม ท
ครับ
ี่พาชมรถ